รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
คนพิการมีศักดิ์ศรีและคุณค่าไม่ต่างจากคนทั่วไป ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมศักยภาพของคนพิการอย่างรอบด้าน รวมถึงการจัดงานวันคนพิการ เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการได้แสดงความสามารถในด้านต่างๆ รวมถึงเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆ เกี่ยวกับการบำบัดรักษา การป้องกัน และฟื้นฟูสมรรถภาพ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคนพิการอีกด้วยค่ะ
สภาสังคมสงเคราะห์ตระหนักในเรื่องความพิการของบุคคลทั่วไปที่อยู่ในประเทศเรานะครับ คนพิการเนี่ยไม่ได้ต้องการความสงสาร แต่คนพิการต้องการความเข้าใจ ในการจัดงานเนี่ยวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือ อยากจะให้ผู้ที่เป็นคนพิการก็ดี หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานของคนพิการก็ดี ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทัศนคติ รวมทั้งมีวิทยาการอะไรใหม่ๆ เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เราก็มาพูดมาคุยกัน เพราะว่าจริงๆแล้วคนพิการเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการที่จะเรียนต่อ มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ รวมทั้งสามารถที่จะประกอบอาชีพได้เท่าเทียมกับคนทั่วๆไป สำหรับกิจกรรมนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเวลาที่เราจัดงานก็จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน อาหารกลางวันให้แก่คนพิการในวันจัดงานรวมทั้งประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงานด้วย กิจกรรมอันหนึ่งที่สำคัญมากอันหนึ่งก็คือการจัดตลาดนัดแรงงานคนพิการ เพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสได้ทำงานนะครับ แล้วก็จะมี หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน โดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชนหลายแห่งทีเดียวที่ได้ให้การสนับสนุนรับคนพิการเข้าทำงาน ที่สำคัญที่สุดในกิจกรรมวันนี้ที่เราเรียกว่า One Stop Service เรามีการให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินความพิการโดยแพทย์เฉพาะทาง และแพทย์เฉพาะทางหลังจากประเมินเสร็จแล้ว ก็จะสามารถไปทำ บัตรคนพิการได้ และบัตรคนพิการเนี่ยครับก็สามารถไปขอความช่วยเหลือจากกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของทางราชการต่อไปได้ และในเวลาเดียวกันถ้าเผื่อผู้พิการท่านใด บัตรหมดอายุก็สามารถต่ออายุได้ในงานนะครับ หลังจากที่มีการจัดงานวันคนพิการทุกปีเนี่ยประชาชนคนทั่วไปรวมทั้งคนพิการต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ไม่ได้ทรงทอดทิ้งประชาชนทรงห่วงใยคนพิการก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่ได้ถูกทอดทิ้งเป็นบุคคลที่สังคมให้ความรักความเข้าใจ
การจัดงานวันคนพิการของสภาสังคมสงเคราะห์ไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาส่งเสริมให้คนพิการมีความรู้และศักยภาพมากขึ้นเท่านั้น หากยังต้องการให้คนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญของคนพิการ สิทธิคนพิการ และความเสมอภาคเท่าเทียม เพื่อให้คนพิการสามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจและมีความสุขค่ะ แล้วกลับมาพบกับ ห้า นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าคนพิการส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรบ้าง ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปดสาม ไม่ระบุอาชีพ ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เกษตรกรรม ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหกหก รับจ้างทั่วไป ร้อยละ หกจุดหกเจ็ด ประกอบกิจการส่วนตัวอาชีพอิสระ ร้อยละ สี่จุดหกเก้า ลูกจ้างเอกชน และร้อยละ ศูนย์จุดสามหก รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ ติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์